สาบบัดแดดส่องสิใครอยู่เนาะ พรหมั่งไปนำ โจมกระเป๋าข้าวใส่ล้อลูก
แล้วเดี๋ยวจมกระเป๋าข้าวใส่เพิ่น
เอามาเฮ็ดกล้ามใหญ่อยู่ <laughs> อ่ะ ใส่ล้ออยู่ไปบัดนี้
มาล้างโตมา หนึ่งใจมองก็บ่ขอเดียวยา เจ็บเป็นนะฮะ เจ็บเป็นนะ เธอหายใจ หายใจอยู่ท่า
จ้ะ หนัก ค่ะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ใน EP 3 เนาะ คลิปนี้ก็บ่ได้ไปไสพี่น้อง <laughs> ก็มาอยู่ทางเฮือนน้องไอ้น้องเข็มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางน้องๆ เพิ่นมื้อเว็นนี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยมาเริ่มลงมืออีกในรอบแลงๆ พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็เฮ็ดไวเติบอยู่เนาะ ทางในเฮานี่ อีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อาจสิบ่แล้วเนาะ เพื่อว่าทางน้องเพิ่นนี่สิตัดไอ้วงกบหน้าต่างออก แล้วก็สิเอาวงประตูใส่วงยืนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พาไปเบิ่งนำกัน แล้วก็มื้อนี้ก็มีทางแม่หนูคำสอนเนาะ ได้บอกทางลูกให้ซื้อข้าวสารมาเพิ่มอีก 50 กิโลพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางทีมงานช่างเฮานี่ ถึงแต่ว่าช่างของเฮานอนพักอยู่เฮือนน้องไอเดียพี่น้อง แต่ว่ามากินข้าวอยู่พี้เนาะ เฮาก็เลย แม่เพิ่นก็เลยให้ซื้อข้าวสารมาเพิ่มอีก 50 กิโล เพื่อว่า เพราะว่าอยู่ทางเฮือนน้องไอเดียนี่บ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง ก็เลยมากินอยู่พี้ มีแต่ทางช่างเพิ่นพากันนอนพักอยู่หั่นเนาะ สองคนหรือบางมื้อก็สามคนพี่น้องเอ้ย ไป เพื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งนำกันว่าทางน้องๆ เพิ่นความคืบหน้าฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่หนูคำสอนเด้อที่ไว้วางใจลูก มื้อนี้ก็ซื้อข้าวสารมาเป็นที่เรียบร้อย ให้แม่หนูคำสอนและครอบครัวของแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อ แม่ให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ เนาะ โดยพู้นแหละพี่น้อง เข้าไปเบิ่งความคืบหน้าของน้องๆ เพิ่นกันเลย ว้า พี่น้องเอ้ย ผู้ทางน้องๆ เพิ่นแซวๆ พากันนั่งแยงเฮือนบ่ <laughs> โดย นั่งแยงเฮือนบ่ <laughs> บ่จักความสิเฮ็ดนั่งแยงเอาบาดนี้
โดย
บ่จักความเฮ็ดกะคันแม่นข่อยกูสิฟ้อนเกี่ยวกันแล้วข่อย <laughs> เว้าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยดีใจดีใจแฮงอีหลี
ดีใจแฮงบ่จักแนวสิเว้าสิว่าเลย
บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้แบบนี้นะ
บ่คิดบ่เคยคิดบ่เคยฝันเนาะ
โดยบ่แม่นน้อยๆล่ะ
ลำพังเฮาแต่ข่อยหาผู้เดียวก็คือสิบ่ได้ดอก คือแต่พ่อก็หาบ่ได้
หาบ่ได้เลย
ก็คือสิได้แต่อันฟ้าขังซ้ำเฮ็ดได้หั้นแหละเนาะ
โดยโดย
บัดนี้ก็สิดีขึ้นไปเรื่อยๆแหละเพราะว่าทางอันข่าวทางหยังก็ได้ย้ายแล้วช่วงที่ชุมเจ้าเป็นอาจสิเกี่ยวกับตัวนั้นทางหมอเพิ่นเว้าก็แม่นเนาะ
โดย
สังเกตอยู่บ่ว่าตั้งแต่เฮ็ดเฮือนมาเจ้าของบ่ค่อยอยู่ดี
ก็บ่อยู่ดีอะไร
ก็
ก็แต่ว่าได้ขึ้นอยู่เฮือนหลังนี้แล้ว
หา แต่บ่ได้คิดใส่ว่ามันเป็นนำเรือนบ่ได้คิด
บ่คิดว่าสิเป็นนำเฮือน ก็บ่ได้ช่างไปเบิ่งเพิ่น
ก็บ่ได้สร้างเบิ่ง
เห็นว่า
บัดมาเงิดหม้องที่ว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นถ้วยถือนี่แหละเนาะ
โดยโดย
โดย
โดย
ก็มาคิดใช่ว่าลูกเป็นย้านเป็นนำแนวอื่นแน่แล้ว ก็ขออนุญาตนำพระองค์เจ้าแล้วก็ไปเบิ่งนำเพิ่น
โอ้ขออนุญาตจากอัน ทัวชุมเจ้าเขานะเนาะ
โดยแม่นแหละ
ต้องขอนำเพิ่น
โดย
ก็เลยไปเบิ่ง
โดยไปเบิ่งเพิ่นก็ท้วงมาว่า
โดย
เพิ่นก็เว้าว่าเจ้าบ่อยู่ดีในเฮือนเจ้าเมื่อเบิ่งเด้อว่าไม้เต็งหัวเสาเพิ่นว่า
มันมีตำหนิ
เว้าคือตาเห็นเนาะ
โดยมันมีตำหนิเรือนเจ้านั่น
มาแล้ว มาถาม พ่อเลยพ่อว่าเห็นแต่ตัวเดียวอันนี้แหละว่ะ
มันว่าปกหัวเสาเพิ่น
ข้อยก็บ่จักเพิ่นว่าก็บ่เงิดบ่จักว่า
มันก็บ่ฮู้อีหลีเนาะคันฮู้เฮาก็บ่ใส่แล้วเฮาก็ได้
โดย โดยโดย
เพราะว่าเฮ็ดบ่ได้จ้างเนาะคิดว่าเจ้าก็
โดย
เก่งอยู่เฮ็ดเองได้หั้นนะ
โดย
<laughs> ถ้าว่าบ่เป็นหยังเราก็สิแล้วอยู่เฮือนเราก็เนาะ
โดยแม่นแล้ว
เลยมาเป็นแบบนี้ขึ้นไปก็เลยข้างเกเรว่าซั่นซะ
โดย
ไปได้เราก็ไปนำตลอดเห็นลูกเมียไปก็บ่ได้อยู่ไปหาเลาะหัวเลาะชวนเราไปเฮ็ดแบบไปเฮ็ดหนักๆนำลูกเมียบ่ได้หั้นนะ
ไปเสียหญ้าก็ไป
ไปเสียหญ้าก็ไป
เช้าไปซุมันล่ะเล็กๆน้อยๆไปซั้นล่ะ
ไปเลย เพิ่นเสียเป็นอันนั้นเด้เพิ่นจ้างเป็นไร่ไร่หนึ่ง 30,000แล้ว
จ้างเป็นราย
เสียหญ้านะ
เพิ่น โดยแล้วเพิ่น
โดย
มื้อหนึ่งมันสิได้จักไร่นี่ เฮา3มื้อสิแล้วหรือบ่ไร่หนึ่ง
เทื่อก็ได้อยู่5-6 ไร่
อีงตามมันน้อยอีงตาม
ป้า 2คนกับลูกนะ
โดยแม่นแหละ
โดยอีงตามแปลงน้อยแปลงหลาย
โอ
ตัวมันหลายก็2-3มื้อต่อ2ไร่
้ ก็ 30,000 คือเก่า
โดย
30,000คือเก่า
ว่าดอก
บัดบ่แม่นแต่ครอบครัวเดียวบาดครอบครัวอื่นแหน่บาด
โดย
ลางเทื่อก็2มื้อ3มื้อก็เบิดแล้ว เบิดงาน
ซับอ้อยขาวก็ไปเอาอ้อยขาวก็ได้
โดย
ว่าแต่มีงานนะไปตลอดมีงานนะไป
บ่ได้เว้นเนาะ
โดย
8,000ซับอ้อยขาว
มื้อหนึ่งนะไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งไร่หนึ่ง
โอ
โดย
้
ไป คิดใช้บ่มีนั่นแหละเฮาก็ได้
ได้งานเนาะรับไปเบิดนั่นแหละ
โดย
ใส่ได้นางละเพิ่นบ่ได้หันมาทางน้ำเข็มกันแป๊บหนึง อีหล่ะสวัสดีลูก ล้างโคกล้างสากโอ้โห ใส่แล้วนักร้องเฮาไปทางใดเลย <laughs> อีหล่าเฮ็ดเวียกก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นก่อน นักร้องเฮาก็บ่ค่อยอยู่เฮือนในช่วงไปหาร้องเพลง <laughs> ไปหาซ้อมร้องเพลงว่าสิร้องให้ฟังอยู่มื้อนี้ เข้าไปก่อน สบายดีเด้อเบิดทุกคน
โดยสบายดี สาวบุญสบายดี
อ้าว บัดค่ำบัดคือมืดบัดนี้เนาะ
ค่ำมามืดแล้วเนาะ
ค่ำมาผัดมืดเข้า มืดเข้า เฮ้ย โอ้ คือมืดแท้อันนี้บ่เก้าเนาะ มันก็เห็นบ่คักแล้วเนาะ ช่างก็ผู้หนึ่งอยู่เจนั่น ผู้หนึ่งอยู่เจนี่ พัดเสื้อสีขาวๆ เนี่ย พัดเห็นแน่น้องชายหล่า <laughs> โอ้ โดย สิแล้วแล้วบัดนี้ ใส่จบมานี่แล้วเนาะ สาบซังนี่ ยังอีกสองหน้าเนาะ ใส่ละฮะ ใส่ละเนาะพี่น้อง ปั่น ปั่น โอ้
ถูไปถูมา ถูไปถูมาอยู่นี่แหละ
จนเกลี้ยงเลยติ
โดย มันเหลื่อมอะไรชะบุญเลย
ว่า มันบ่เหลื่อมก็บ่ยาแล้วเนาะ
เหลื่อมบ่ยา
สูตรตีปูนนะ
ฮะ
สูตรตีปูน
<laughs> ลองเบิ่งดูบ่เก้า
สูตรตีปูนใหม่ บอกว่าตีปูนเนาะ ตีปูนไม่ได้
ตีปูนว่าติ ตีบ่คือคน
แม่น
โอ้ ทางน้องเหล่เฮาแล้วแล้ว ด้านนี้ เรียบร้อย ทางน้องเหล่ เหลือแต่ปัดขี้ฝุ่นบ่ หยัง ปัดหยังเพิ่นเอิ้น
ยกฟองน้ำ
เปลี่ยนนะ บ่ได้
ปัด
เปลี่ยนนะ เอานะ เปลี่ยนนะ มันจะปัดนะ
เปลี่ยนนะดิ
เปลี่ยนนะ
น้องเหล่บ่ยอมแล้ว ข่อยใกล้สิได้พักแล้ว เจ้าสิมาเปลี่ยนว่าซั่น เรียบร้อย บัดแล้วขี้ทรายมันก็กองย่องอยู่เนาะ มันปัดไว้ ปัดขี้ทรายออก ไวๆ เป็นยังไง เอา เอา อีกมื้ออื่นเนาะทางในคือสิสำเร็จ โอ้ น้องสายละเฮา สาบปัดเดดซองสิใครอยู่เนาะ พรหมั่งไปนำ ถึกแดดบ่ซองก็พอแล้ว โอ้ย ถือว่าพอได้ <laughs> เป็นได้ไดสองนม <laughs> เป็นได้ได ฮะ เป็นได้ได โอ้ เรียบร้อยทางนะ เรียบเหลือหนึ่ง ไม่ได้เลยเหลืออยู่หนึ่ง ด้านนี้ สอง ตัวนี้เพิ่นต้องตัดวงกบออกเนาะน้องล่ะมันก็เลยอัน ซ่า ยังไง ทางน้องๆเพิ่นเฮ็ดเดี๋ยวสิลงไปเอากระสอบข้าวสารก่อนพี่น้องเอ้ย ยกเอากระเป๋ากระสอบข้าวสารมาให้อัน ไว้ซะก่อน เป็นจังไดน้องดาว หืม <laughs> เมื่อยบ่ <laughs> บ่โอ้
น้องดาวซึ้งบ่
น้องดาวซึ้งใส่กินฮอดน้องเสือทอง น้องเสือทองอีกยักสองสามมื้อฟักฟื้นซะก่อน โอ้จะข่อยลอยถือเกิบผู้ใดมาอันนี้ เกิบบ่พรบ่
บ่แม่น
จักเป็นเกิบผู้ใดจับมาเลย เฮ้ยยังไง มันออกมาทางนี้ผัดมัว
เขาซื้อไปที่700,000เขาซื้อนะ
บ่สบายดีบักล่ะ
สวัสดี
โอ้ซื้อสอบเท่าได้ลูกวันนี้
680,000
680,000โอ้ยังราคาเก่าอยู่ สบายดีล่ะ
สบายดีลูกสบาย
ลูกสาวไผนี่
ลูกสาวค่อยดีแล้ว
โอ้แม่นลูกสาวลื่นบ่ <laughs> บักล่ะสบายดีลูก นี่ อันนั้นลูกเจ้า <laughs> อ่ะโจมกระเป๋าเข่าใส่ล้อลูก
แล้วเดี๋ยวจมกระเป๋าใส่
เอามาเฮ็ดกล้ามใหญ่อยู่ <laughs> ใส่ล้ออยู่ไปบัดนี้ 680,000ฉันยังขายแบบเพิ่นขายให้ราคาเก่าว่าเก้าเพราะว่าซื้อน้ำเพิ่นประจำ ไปก่อนบัดนี้อ๋อ ลง เราผัวเราอยู่อัน นักบ่ได้พอน้องเข็มเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย กระสอบข้าว50 กิโลมานี่ เพิ่นยังขายให้ราคาเก่าราคาเดิมอยู่ว่าซั่น นี่เอาไว้เตียงนี่ก่อนก็ได้ อาจมได้บ่ คนละครึ่งบ่ยับได้อีล่ะ นี่ สบายดีล่ะ มาแต่ไสกินนี่อ้าวได้กินค้อนตีบ่น่ะ ฮะ ขนมค้อนตีบาทนี่แซ่บบ่แบบนี้นะ หืม แซ่บ เด้อ มื้อนี้สิบ่ร้องเพลงให้ฟังแหน่บ่มื้อนี้ ฮะ ร้องบ่มื้อนี้ได้เพลงหยังซ้อมมื้อนี้ให้แม่ใหญ่หนูคำสอน เอาลุกขึ้นลุกขึ้นนะ เบิ่งมื้อนี้เพิ่นอยากร้องให้ฟังเพิ่นน่ะบ่ได้ร้องหลายเทื่อเลยอ่ะ1 2 3
เอามาน้องมาจะเป็นพันยังมีได้ไหม สีพาไปขึ้นรถไปโยโย ไปขึ้นรถไปได้ไปได้ไปไปขึ้นเมืองบนที่คนบ้านเนาะไปตามเด้อไปน้ำพี่วอแล้วเนาะไปน้ำพี่วอเลยเนาะจะไปนอนที่ผาบเดียว จะได้ใจอายแม่ได้เนาะโทร
เป็นเสียงเป็นเสียง ขอเสียงแน่จ้า จบแล้ว คือเสียงเบาแท้มื้อนี้
เสียเสียงเอาเพลงหยังบาดนี้
จะเป็น
หึ
เจ็บมือไหลโบโทรมาลักเข้ามา
ได้บ่
ได้
อ่ะเปล่งเสียงนำเด้อ1 2 3
มันก็ เจ็บมือโทรมาลักโทรมาหนึ่งใจมองก็บอกขอเดียวยาเจ็บเป็นนะฮะเจ็บเป็นนะเธอหายใจหายใจอยู่ท่า
จ้ะนักร้องน้อยเฮา เพลงหยังชื่อเพลงนี่
อันนั้นเจ็บเมื่อไรโปโท
จ้ะแอวเพิ่นก็อ่อนในไหน
เพลงหยังก็ล่ะเพลง หยังก็ล่ะ
เจ็บเมื่อไรโบโทรมาลักโทรมาเหนื่อยใจมองก็บ่ขอเยียวยา
สุดแล้ว จ้ะร้องเพลงบัดนี้ ว้าใส่น้อปีโป้ เดี๋ยวให้อ้ายน้อยไปเอาปีโป้มาให้ก่อนเด้อ
โดย
ค่ะร้องเพลงม่วนซื้อปีโป้มาฝาก
ขอบใจเด้อ
โดยไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อมันเย็นๆในกินมันจังแซ่บ
โดย โดย
แต่เก้านะขมอันนี้นะ เด็กน้อยกินได้อยู่บ่
ป้าไปหึงแล้วมันนะเป็นแบบคมๆ
หึ
ป้าไปหึงแล้วมันแบบคมๆ
มันยังแบบคมๆ
อันนี้เลยพี่โป้นี่
ปาไปหึงแล้วมันเป็นแบบ
อ๋อแม่นบอกแม่น คันกินไว้แล้วบ่ขมบ่ เพิ่นมีความเว้าอีกป้าไว้เหิงเลยมันสิขมเพิ่นว่า แม่นไดป้าไว้เหิงแล้วมันขมเนาะ กินเบิดบาทเดียวเลยบ่ซะ
โดย แช่ตู้เย็นนะบ่เป็นหยัง
แช่ตู้เย็นไว้มันจังเย็นๆมันกินมันจังแซ่บเด้อ
โดย
โอ้พี่ช้างอันนี้โตอิหยังอีหล่ะอันนี้
ไก่งวง
ปู ไก่งวงว่าซั่น พี่ข้าวสาร เพิ่นก็ยังขายให้ราคาเก่าอยู่น่ะมอดขึ้นได้นี่เพิ่นแต่โดน ไปซื้อห้านคาประจำ ทางเมนูคำสอนเพิ่นให้ซื้อมาให้อีกยับขึ้นมาในแม่ก็ได้อยู่ลุ่มแท้ ขอบบุญขอบคุณแม่ใหญ่หนูคำสอนเนาะลูก
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่หนูคำสอนกับแม่ใหญ่ ใจดีก็ได้ให้อยู่ดีไม่แห้งบ่พาบุญแข็งเป็นหุ่มโพมใจให้ลูกให้หลานตลอดไปได้อสาธุ
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อแม่ใหญ่หนูคำสอนก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี เพิ่นส่งมาให้ลูกเท่าใดก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้อสาธุ
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเมนูคำสอนที่ ช่วยครอบครัวของพวกลูกแต่ละ สิ่งแต่ละอย่างก็ขอให้แม่กับพ่อที่ซื้อยมซื้อยาให้ น้องเข็มก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้พ่อได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้อยู่ดีอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้เต้าตลอดไปที่ เพิ่นส่งมาให้ลูกทำใดก็ขอให้คืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าที่สาวบุญมาเป็นสะพานบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆสาวบุญเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืน เดินทางให้ปลอดภัยเด้อสาธุ
โดย
อวยพรแม่หนูคำสอนให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปโดนๆ คิดสิ่งใดสิ่งใดก็กลับหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
โดยเนาะเดี๋ยวเฮาสิเลาะๆรอบๆทางเฮือนอีกก่อนเด้อ สบายดี
สบายดี
ได้เวลาสิเมื่อแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ยเนาะเกือบล่มข่อยก็ได้กำลังว่าสิเมื่อผัดสิล่มแล้วบัดนี้ โอ้ย อิงประตูมันพับเข้าในพี่น้องเอ้ยผู้พับออกนอก เบิดปูนกองนี่คือสิได้พักผ่อนแล้วเนาะ คันสิเพิ่นสิกอยปกระเทินบ่ เดี๋ยวอีกหน่อยนึง อ๋อน้องสละปั่นสิแล้วตัวนี้ นี่ ไวเลยพี่ ทางน้องเหล่เรียบร้อยนะนี่ น้อง พี่
เจ้ามันจะเกี่ยวโต้
เรียบร้อยโอ
มัน้ใส่เกียร์กระปุก
พี่
โอ้มันใส่เกียร์กับรถบ่
เรียบร้อย
ขับออกไปทางหน้าก่อนเด้อ เจ้าเทียงก่อนฮะ ไปตามรถ
เรียบร้อยพี่น้องเลย โอ้
ตามรถ
สารเพิ่น
คอยแนะนำไปแล้วว่าถ้า
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อเนาะ
บ่ทางง่ายทางหน้าความง่าย
เด้อพี่น้องเอ้ย
แค่หมุนพวงไล่อยู่เนาะ
เนาะ เรียบร้อยเรียบร้อย มามื้ออื่นจักว่าสิลอยเฮ็ดกลางคืนแล้วปะกันบ่จัก
ใช้จะบอกว่าตอนแรกแดง
เคยลักลอยเฮ็ดกลางคืนบ่ได้แล้วน้องสลาย
ดู บ่รอดเลย
เห็นมีดอกไฟโอ้แล้วมันลอยเฮ็ดกลางคืนว่าซั่น
กลางเว้นยังสิบ่อยากรอดเลย
ดีท่ออยู่
แต่กลางคืนบริลมเลยเนาะบริเป็นลมเลย
โดย
ดีท่อว่ามื้อนี้มันบ่ฮ้อนเนาะฝนตกเบิดมื้อหากระแดดตอนแลง
เลย
ก็เลยพอเฮ็ดไปว่าซั่น มันออกทางนอกนี่แหละเนาะน้องหล่า
โดย
หากใครอยู่นี่มันก็มีห่มแน่ พอได้พักได้เซาอยู่ ผู้บ่เคยปั่นนี่ยัดแขนกกแขนไข่อยู่เนาะน้องหล่า
โดยน้องหลายคักเลย
น้องหล่าแล้วปั่นชั่วโมงก็กล้ามใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเป็นนักมวย
เป็นนักมวยนักปั่น
เอ้า
เป็นนักมวยยอมได้น้องหลายเจ็บ
บ่ บ่
เจ็บตัว ไปเป็นไปก็คันเป็นนะครับไปเขาต่อยไปเขาชกคืน
อ๋อ ส่งคืนได้นะตีกลับ
ไปให้เขาชก
บอกเก้าเพิ่นก็ไปปั้นเป็นอยู่บ่บ่แม่นปั้นให้โกนได้บ่เก้า ไปปั้นเขาให้โกนกว่าเก่าบ่แห้งแน่น้องหล่าชาติเพ้อ
โอ้เครียดแล้วน้องหล่ะ
เอาหยอกบ่เก้าพี่น้องเอ้ย
จัดการเบาๆลงท้องเบาครับเนี่ย ตอนบ้าน
เป็นแน่น้องหล่ะไห้บ่นี่คือเช็ดแต่ตาแท้
ลืมอาการบ่ดี
เมื่อยก็พากันพักผ่อน
สี
ฝืนตัวเองแล้วบ่ไหวได้
ห้องเพลงแล้วเหรอ
บ่ ไปออกเลาะมาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้น้องแหล่เมื่อแล้วบ่ ฮะ
เมื่อเรามาจบเนี่ยแล้ว
<laughs> โอ้ย เบิ่งตู้เย็นเพิ่นก่อนเนาะ น้ำเย็นเพิ่นเบิ่งเย็นอยู่บ่
โอ้ย โอ้ย ตัวตีมันก็ยังเละอยู่ก็โอ้ยโอ้ยเป็นจะได้เกาะบ่าย
เสียงหยังแต๊ดๆนั่น ฮะ โทรศัพท์ไผดังนั่น
ยังมันยังระเบิดเหรอ
โอ้ย เสียงระเบิดบ่
ยังสิระเบิดได้
โอ้ย ตกใจเบิด
กันโทรศัพท์กันขโมย
โอ้ แม่นบ่
เบา
โดย โดย
ขโมยจับนี่ตื่นเลย
<laughs> ตกใจเบิด ซั่นก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ไปมื้ออื่นสิแวะมาเยี่ยมน้องๆเพิ่นใหม่ จักสิซื้อหยังเด้ แนวกินแนวอยู่มาให้น้องๆเพิ่นก็ได้ เฮาก็ อ้าว เป็นอีกแล้ว นี่เด้ นี่ พร้อมนั่นของเด็กน้อยเบิ่ง ไปเบิ่งตู้เย็นเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย ตั้งโมงบ่
บ่ มันบ่กันขโมย
โอ้ คือคัก โอ้ <laughs> คักคักคักเนาะ พี่น้องเอ้ย ซั่นก็ได้เวลาแล้ว เฮาสิขอโตกลับสะก่อนบัดนี้เนาะ พุ้นแหละ มื้อหน้าสิแวะมาเยี่ยมทางน้องๆเพิ่นใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปสะก่อน ก็ขอบุญขอบคุณไปทางแม่หนูคำสอนเนาะ ที่ว่าเฮ็ดเฮือนให้น้องๆ หรือว่าน้องเข็มพี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ แม่ให้มาส่ำใดก็กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย พ้อกันในคลิปต่อไป ก็ขอบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคน ที่ติดตามรับชมคลิปของเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สบายดี